กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ทำการสังหารหัวหน้าผู้พัฒนามิสไซล์ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 30 กันยายน 2025 IDF หรือกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่า เมื่อวานนี้ 29 กันยายน 2025 IDF ได้ทำการโจมตี พื้นที่สำคัญของสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนครับ เป้าหมายในการโจมตีครั้งนี้ก็คือพุ่งเป้าไปที่ หัวหน้าทีมฝ่ายมิสไซล์ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่มีฐานอยู่ในพื้นที่โซมอร์พื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนครับ การโจมตีดังกล่าวทำให้โมฮัมเหม็ดอับบาสชาชัวเสียชีวิต โมฮัมเหม็ดอับบาสชาชัวเป็นผู้พัฒนามิสไซล์ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และเขาได้มีการใช้มิสไซล์โจมตีพื้นที่คิริยาตชโมนารวมทั้งที่ราบสูงโกลันในฝั่งอิสราเอล และในวันเดียวกันนั้น IDF ยังได้ทำการสังหารโมฮัมเหม็ดฮุสเซนยัสซิน หัวหน้าอาวุโสฝ่ายมิสไซล์ของเฮชบอลเลาะห์ในชากิฟ อิสราเอลยังคงค้นหาพื้นที่เป้าหมาย ถ้ามีการตรวจพบความเคลื่อนไหวใดๆ ในด้านการจัดเตรียมอาวุธ จัดเตรียมฐานยิงเคลื่อนย้ายอาวุธ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน โดยกลุ่มเฮชบอลเลาะห์อิสราเอลก็จะดำเนินการโจมตีครับ ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกลุ่มเฮชบอลเลาะห์กับอิสราเอลนั้น หนึ่งในข้อตกลงก็คือห้ามมีการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์แต่ในช่วงที่ผ่านมาอิสราเอลได้มีการค้นพบการเคลื่อนย้ายอาวุธเตรียมฐานยิงของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนเป็นระยะระยะ ส่วนในพื้นที่ฉนวนกาซานั้นการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ และมีรายงานด้วยว่า ทรัมป์กำลังเตรียมข้อเสนอให้กับกลุ่มฮามาสที่จะนำไปสู่การเจรจาหยุดยิง หนึ่งในนั้นคือการให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่เสียชีวิต ส่วนผู้นำทางด้านฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสกำลังเตรียมที่จะรับข้อเสนอครับ มีข้อเสนอหลายข้อ แต่ว่าในเบื้องต้นได้ระบุว่า ผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสต้องการให้อิสราเอลถอนกำลังพลทางทหารออกจากฉนวนกาซาทันที และให้กลุ่มฮามาสยังคงมีสิทธิ์ป้องกันตนเอง ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ